คริส อีแวนเล่าเบื้องหลังก่อนกลับมาเป็นจอห์นนี่สตอร์มปากแซบใน Deadpool and Wolverine จะเป็นยังไงไปดูกัน ใน Deadpool and Wolverine นะครับผมตัวละครลับที่โผล่มาที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือจอห์นนี่สตอร์มนะครับจาก Fantastic Four ที่กลับมาเซอร์ไพรส์แฟนหนังซูเปอร์ฮีโร่อีกครั้ง จนกลายเป็นผู้ท้าชิงความปากแซบอีกครั้งที่เมื่อ สิบเก้า ปีก่อนเนี่ยบทนี้นะครับเป็นของคริส อีแวนที่ถ่ายทอดออกมาจนเรานะครับแทบลืมความสุภาพของความเป็นกัปตันอเมริกาในตัวเขาไปเลยครับผมโดยคริส อีแวนนะครับได้ให้สัมภาษณ์เบื้องหลังของการกลับมาเอาไว้ว่าเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับเขานะครับได้รับข้อความจากไรอันนะครับผมที่เขาบอกว่าฟังนะเพื่อนถ้านายไม่ชอบไอเดียนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ฉันมีบางอย่างมาเสนอที่อยากจะทำให้คนดูชอบกันมากๆและให้นายได้เล่นบทในอดีตด้วยซึ่งเจ้าตัวนะครับผมก็บอกอีกว่าเขานะครับยอมทำทุกอย่างที่ไรอันขอเลยเพราะว่าไรอันนะครับเคยให้เขานะครับไปรับเชิญบทที่ดีมากๆมาแล้วกับในเรื่อง Free Guy นั่นเองครับนั่นจึงทำให้เขานะครับไว้ใจไรอันแบบสุดๆเลยแหละครับผมและในครั้งนี้นะครับผมเป็นโอกาสที่เขาจะได้กลับมาเป็นจอห์นนี่อีกครั้งเขานะครับจึงไม่สามารถปล่อยผ่านได้จริงๆโดยเรื่องนี้นะครับผมเหมือนเป็นฝันที่เป็นจริงอีกครั้งในการรับบทนี้โดยเขานะครับได้โพสต์ ไอ จี Story ภาพเบื้องหลังในข้อความเพื่อขอบคุณไรอันปาฮิลและชอเลวีผู้กำกับอีกด้วยนะครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง